เด็กๆรู้ไหมว่าในประเทศไทยเนี่ยอาชีพเกษตรกรมีกี่อาชีพ
สองอาชีพค่ะ
มีอาชีพอะไรมั่ง
ทำนา
กับอาชีพ
ทำสวน
แล้วรู้ไหมว่าทำนาเนี่ยแบ่งออกมาเป็นกี่ประเภท เก่งอีกแล้วนะครับก็คือนา
นาปี
ปี in season rice
In season rice
เก่งมากพร้อมกันอีกทีหนึ่ง
นาปี In season rice
และ นาปัง off season rice
นาปัง off season rice
เก่งมากครับปรบมือให้ตัวเองแล้ว แล้วทุกคนรู้ไหมครับว่านาปีกับนาปังเนี่ยแตกต่างกันยังไง ก็คือนาปีเนี่ย เขาจะทำตามฤดูกาลของเขานั่นก็คือฤดูฝนเริ่มทำตั้งแต่เดือนพฤษภาจนถึงเดือนตุลา และเก็บเกี่ยวในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ ส่วนนาปังเนี่ยก็จะทำได้ตลอดฤดูแต่ต้องทำในสถานที่ที่มีการชลประทานดีๆเช่นภาคกลางครับ
เข้าใจกันไหมคะนักเรียน อ้าวเงียบเลย
เงียบเลย
<laughs> ใครมีคำถามอะไรหรือเปล่า ว่าไงคะ
ถ้าน้ำท่วมทำนาได้ไหมครับ
แค่น้ำท่วม เราก็ต้องรอให้น้ำลดก่อนเราค่อยเริ่มทำนะคะ
ครับ ครูคะ นั่นตัวอะไรเหรอคะครู
อ๋อ นั่นน่ะเหรอ เขาเรียกว่าหนูนา แล้วรู้ไหมว่าหนูนาเนี่ยอาศัยอยู่ที่ไหน
ในนากับในเกษตรกรรมครับ
เก่งมาก เนี่ยหนูนาตัวนี้เนี่ย ค่อนข้างที่จะดื้อแล้วก็ซนมากเพราะว่าหนูนาปกติมันอยู่ที่ในนาใช่ไหมอยู่ในนาแต่เนี่ยเขาเข้ามาในบ้านแล้ว
เออ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พอดีโฉมมาหาสมุนไพรไปทำอาหารเย็นนะคะ
ครูมิ้นครับ นี่คุณโฉมครับ เป็น
เป็นแฟนนายนินค่ะ พี่นินค่ะ
ค่ะ
<laughs> นี่ครูมิ้นครับ เป็นครูสอนที่โรงเรียนนานาชาติในอำเภอ ครูมิ้นเนี่ยชอบพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับเกษตรกรรมวิธีการปลูกผักปลูกข้าวอยู่เป็นประจำเลยนะคุณ
คุณนินนี่เขาสอนเด็กเก่งนะคะ
ไม่ใช่แค่สอนเด็กเก่งค่ะ สอนผู้ใหญ่เขาก็เก่ง
เขาเป็นวิทยากรให้โรงเรียนเรามาหลายรุ่นค่ะ ทำเรื่องน่าเบื่อให้สนุกได้ แถมพูดอะไรเด็กๆก็ชอบ ขนาด ดิฉันฟังมาไม่รู้กี่รอบแล้วยังติดใจ อยากฟังคุณนินอธิบายอีกเลยค่ะ คุณนินอารมณ์ดีขนาดนี้ คุณเป็นแฟนคงมีความสุขมากเลยนะคะ ค่ะ ท่านผอ.โรงเรียนเราก็ชื่นชมคุณนินค่ะที่เขามีจิตอาสา แล้วก็ที่สำคัญ คุณนินเขามอบค่าวิทยากรของตัวเอง เป็นทุนอาหารกลางวันให้กับเด็กในละแวกนี้หมดเลยค่ะ น่าภูมิใจแทนชาวบ้านนะคะที่ มีคนเก่งๆอย่างคุณนินคอยช่วยดูแลท้องถิ่นแบบนี้
โอ้โหลอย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 แล้วครับใครก็ได้ช่วยดึงผมไว้ทีครับ ชมเวอร์มากเลยครับครู
มินพูดจริงๆ
เหรอครับ
บัคกะบูอินเตอร์